ผมอัครวัฒน์ ปุณณนิธินนท์ ธุรกิจที่ทำก็คือคอกพิทอุดรเบสไตล์ ผมเป็นกรรมการหอการค้ามา 11 สมัย 22 ปีนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่เหรัญญิกหอการค้ามาตลอดมา ก็เห็นความเคลื่อนไหวการดำรงอยู่ของหอการค้าได้ก็เนื่องจากว่าต้องมีงบประมาณในการใช้จ่ายในของหอการค้า มันภารกิจหลักที่อยากให้หอการค้าที่ทำต่อไปก็คือโครงการที่ นำมาซึ่งรายได้เพื่อมาจุนเจือหอการค้า ซึ่งทำให้หอการค้าเราสามารถ ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ต่อไปได้ครับ ว่าเราได้อยู่คุ้นเคยกับท่านธนพลแล้วก็เห็นท่านเริ่มตั้งแต่ที่ว่า มาเป็นประธานหอการค้าสมัยแรก ท่านก็มีความมุมานะตั้งใจ แล้วก็ทำให้หอการค้าโดย ตลอด นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราเห็นความตั้งใจจริงของท่าน แล้วก็มาถึงก็มีการปรับปรุงหอการค้าให้ดูมีรูปลักษณ์ที่ เป็นสำนักงานมากขึ้นทำให้ดูดีขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ได้เห็นความตั้งใจของท่านครับ แล้วประกอบกับ มันจะมีโครงการต่อเนื่องของหอการค้าเราอีกสมัยหนึ่งคืออีก2 ปีสนับสนุนท่านธนพลอีกสมัยหนึ่งครับ